สวัสดีครับ พบกับผมอูช่างบอยมหาสารคามนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทาง YouTube ทาง Facebook ทาง TikTok ทางแฟนเพจนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมสาลี่พ่วงรถไถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น ธรรมดานะครับ ไม่ดำนะครับ เพลากระบะนะครับ ตัวนี้ขนาดความกว้างอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบนะครับ ยาวที่สามเมตรนะครับ คอกสูงอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับ อันนี้จะเอาไปส่งลูกค้าอยู่ จังหวัด อุดรนะครับอำเภอนายูงนะครับ ตัวนี้จะเป็นสเปค ขนาด รางน้ำหน้าสี่นะครับ เป็นตัวคัสซีนะครับ ทางร้านเราก็เหมือนเดิมนะครับ จะมี กล่องเครื่องมือ บันไดสองข้าง มีหมวกนะครับ มีช่องมองหลังให้นะครับ แล้วก็ขาตั้งปรับเกลียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นคัสซีรางน้ำหน้าสี่เป็นตัวคัสซีนะครับ เดี๋ยวพามาดูช่วงล่างนะครับ ร้านเราก็เหมือนเดิมนะครับ จะค้ำคอ ดามคอให้แบบนี้นะครับ ดามให้แบบนี้เลยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเพลาตันสองนิ้วตาไก่ของฟอร์ดนะครับ ตาไก่ใหญ่นะครับ มาดูช่วงล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นเพลากระบะนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับ ดำจะค้ำหัวค้ำท้ายให้แบบนี้เลยนะครับ เพิ่มความแข็งแรงนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระทะใหม่กระทะขอบสิบห้ายางเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นด้านนอกสีเขียวอ่อนนะครับ ด้านในเป็นสีส้มเนาะ ลูกค้าสั่งให้เชื่อมตายนะครับ ตัวนี้จะเป็น เสารางน้ำหน้าสามนะครับ อันนี้เชื่อมตายนะครับ ลูกค้าท่านใดอยากได้แบบนี้ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เปิดท้ายได้อย่างเดียวนะครับ ลูกค้าจะเอาไปขนยางขี้ยางนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหล็กรางน้ำหน้าสามนะครับ ฝั่งลงมานี่ก็เป็นเหล็กรางน้ำหน้าสามเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เตรียมจัดส่งลูกค้านะครับ อันนี้เราใส่ไฟท้ายเพื่อจะไปส่งลูกค้านะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจ ลองโทรมาสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรทางร้านจะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันต่อที่บ้านลูกค้านะครับ ตอนนี้ถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าเอามาใส่กับตัว Kubota แอล ห้าสิบ นะครับ ตัวนี้ เป็นแบบไม่ได้เปิดข้างนะครับ เปิดท้ายอย่างเดียวนะครับ ลูกค้าสั่งเป็นแบบ พิเศษนะครับ หรือลูกค้าท่านใดสนใจแบบนี้ก็ได้นะครับ สั่งได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเหล็กรางน้ำหน้าสามนะครับ เป็นเสา ลงมาก็จะเป็นเหล็กรางน้ำเหมือนกันนะครับ รางน้ำหน้าสามสี่ต้นนะครับ นี่ก็เป็นเหล็กรางน้ำเหมือนกันนะครับ อันนี้เปิดท้ายได้อย่างเดียวนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับ อ่าพี่ผมขอสัมภาษณ์นิดนึงเนาะ
ครับ
อันนี้พี่อยู่บ้านอะไรนะครับ
บ้านท่าโพนทองครับ
บ้านท่าบุตรทองตำบลอะไรนะครับ
ตำบลโนนทองอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานี
โอเค พี่เห็นพ่วงแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็โอเคครับเยี่ยม
ถูกใจอยู่นะครับ
ครับ
สมกับที่รออยู่ไหมพี่
ครับ
สมสมกับที่รออยู่เนาะ
ครับครับ
โอเคครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ จะเป็นรุ่นดัมไฮดรอลิกนะครับ อยู่อำเภอไชยวานนะครับ น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ ผมจะเอาไปส่ง ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมนะครับ